โอเคครับสำหรับวันนี้นะก็ จะพามาอัปเดตแล้วก็มา ย้ายตัวฟลอริด้านะครับ เพื่อแยกชำนะครับ ตอนนี้ก็คือ มันแน่นกันไปหมดแล้วครับ เพราะว่าต้นมันก็เริ่มโตแล้ว อันนี้มาเช็คจำนวนกันนะครับ ว่าอยู่ครบหรือเปล่าอันนี้ ได้อยู่ที่ 6 หน่อนะครับ อันนี้เนี่ย6ต้นนะครับ ก็มี 1 2 3 4 5 6นะครับ ก็ครบ6ต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแยกพวกต้นใหญ่ๆนี่ครับออก แต่ก็ นี่ครับ เดี๋ยวจะ แยกต้นใหญ่ๆฝั่งนี้ออกนะครับ นี่หมุนให้ดู นี่ครับ ข้างล่างดูนะครับ อันนี้คือ2ต้นนี้ผมผ่าตัดรากไปแล้วนะครับผ่าตัดไปแล้วก็คือเพื่อกระตุ้นรากให้เขาเกิดนะครับ เราจะชัด ก็คือเดี๋ยววันนี้จะ เนี่ยนะครับ จะแยกต้นเขาออกมาชำนะครับ
ไม่ขุดออกเหรอ
ก็จะขุดนี่แหละ
ขุดดินออกก่อนนะ
นี่นะครับ ก็คือรากมันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมันหักนะป๊า นี่เขาซ่อม
นี่นะครับ นี่ก็มีรากเยอะแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวจะแบ่งออกมาเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เขาก็ดึงเลยนะครับ เพราะว่ามันอายุ 2-3 เดือนแล้ว เนี่ย แต่ว่าจะมีติดกับต้นแม่หน่อยนะครับ นี่ครับ เพราะว่าผมผ่ากระตุ้นรากไปแล้ว โอ้รากยาวเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ได้มา1ต้นเนาะ เนี่ยก็คือรากยาว เสร็จแล้วพวกนี้เราก็เอาไปชำลงถุงนะครับ นี่ก็รากยาวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีตอนที่เอาไปเรียงกันไว้นะ อันนี้ออกมาแล้ว1ต้น เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นต้นนี้ต้นใหญ่ ตรงนี้ ต้นฝั่งนี้ผมอาจจะผ่าไว้ไม่ลึกนะอาจจะ แกะออกมายากนิดนึง
จะหักไหมล่ะ
ดูก่อนว่ารากมันลึกไหม อันนี้ก็ราก ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ คือมันต้องเอาขึ้นมาหมดแล้วตามจริง
ก็ไม่ชอบไม่เอาขึ้นมาหมดก่อนล่ะ มันรากมันยาวมากเลยอ่ะ
อันนี้มันต้นใหญ่ไงเงาใหญ่เนี่ยครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้แหละ
โหรากเยอะเลยต้นเนี้ย
นี่ครับ อันนี้ก็ รากอุดมสมบูรณ์นะครับต้นนี้มีรากเขาโตไวกว่าเพื่อนครับ เดี๋ยวเวลาเราชำก็อาจจะตัดรากออกนะครับ หรือว่ารีใบออกก่อนนะครับ ที่จะชำ
แล้วเราชำทั้งรากไม่ได้เหรอ
ก็ได้ครับ เดี๋ยวลองชำดู2วิธี
ก็แบบนั้นไปปลูกเลย
โอเค
เอาออกต้นเล็กออกไหม
เดี๋ยวดูก่อนพวกนี้มันยังไม่ได้ตัดไปไง
เหมือนต้นนั้นหลุดแล้วปะ
เนี่ยมันก็มีรากอยู่
เออ
เข้าออกหมดเลยแล้วกัน
ต้นเล็กหลุดแล้วอ่ะ
เนี่ย นี่ก็รากนะครับ พอจะต้นประมาณนี้เดี๋ยวชำดูต้นนี้รากมาก็ได้ละ ใน3กะว่าจะทิ้งไว้อีกต้นหนึ่งเพื่อที่จะผ่าใหม่ อันนี้มันเป็นแง่งคู่ไง
อืม
ต้นนี้อาจจะต้องผ่าล่อรากก่อน
อืม
ต้นนี้ก็เหมือนกัน อาจจะต้องผ่าล่อก่อน เอาออกเลยแล้วกัน จะได้ ใส่กระถางใหม่
อืม
นี่ครับนี่ต้นนี้ก็ สวยนะครับต้นนี้ ให้มา4นะครับ ส่วน2ต้นนี้
ก็เอาไว้ปะ
เดี๋ยวจะเอาไว้ต้นหนึ่งนะ ให้มันจับแยกได้นะปกติ
เอาขึ้นดิเอาออกเลยได้ไหมขึ้นก่อนขึ้น
เอาไว้แค่นี้แหละอย่าให้มันสร้าง
เออ เออ
ไม่อยากนี่มัน เดี๋ยวมันช็อก เดี๋ยวจะผ่าใหม่ไม่ใช่เลย
อืม
โอเคได้แค่นี้มาก็ เยอะละ
อันนี้จากต้นแม่กี่ต้น
ต้นแม่ต้นเดียวครับได้มาประมาณ8พอแยกไปแล้ว2อันนี้แยกออกมาอีก4เป็น6แล้วก็เหลืออีก2เป็น7เป็น8โอเค เอาไปใส่ลงดินชำนะ ตัด นี่นะครับเดี๋ยวพวกนี้ก็จะเอามาลงดินที่จะชำนะครับ ดินที่เตรียมก็มีวัสดุปลูกทั่วไปครับที่มันร่วนซุยหน่อยก็ใส่กาบมะพร้าวสับหยาบสับละเอียดนะครับ พวกหินเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมจะชำเลยนะ อันนี้ก็ใบที่มันช้ำก็อาจจะตัดทิ้งไปก่อนก็ได้ เมียนไม่คมเท่าไหร่ เนี่ยก็ตัดทิ้งไป เวลาชำก็จะประมาณนี้ ฟับ รากเนี่ยเอาจริงๆเราก็ตัดทิ้งได้นะครับเพื่อให้มันแตกใหม่แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง อนุบาลดูว่า ไอ้ตัวรากที่มันเหลือเนี่ย มันจะ ยังไปต่อได้ไหมเดี๋ยวอาจจะทิ้งไว้นิดหน่อยนะครับ จะทิ้งไว้ประมาณนี้ครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่ตัดมันไม่กระตุ้นนะครับมันก็จะทำให้แบบ เน่านะครับ เห็นไหมครับทิ้งไว้ประมาณนี้ ส่วนพวกนี้นะครับเนี่ยที่มันรากเนี่ยก็ ตัดออกไปก่อนนะครับ เพื่อกระตุ้นรากเขาแล้วก็ใบนี้ก็ ช้ำเรียวไปแล้วลดการคายน้ำครับทิ้งไว้ประมาณนี้ แล้วก็มันต้นเล็กอยู่นี่อันนี้ก็คือมันรากขาดมาเดี๋ยวผมลองชำดู
ยุ่งไหม
ต้นนี้ก็รากยาวเยอะ เดี๋ยวจะลองชำสองแบบครับแบบที่ทิ้งรากไว้กับที่ตัดรากนะครับอันนี้เดี๋ยวผมทิ้งรากไว้แล้วกัน ว่ามันจะไหนมันจะไปไวกว่ากัน นี่ครับนี่ก็ใส่ดินลงไปเลยนะครับเวลาใส่ดินชำ อันนี้ผมก็จะทำให้รากเข้าลงปึ๊บ นี่ครับไว้ประมาณนี้ รากลงไปก่อนอันนี้จะเป็นต้นที่ ผมไม่ได้ตัดรากออกนะครับแค่ชำนี่แบบ เวลาชำกล้วยก็เน้น แบบไม่ต้องกบโคนเขาลึกนะครับเพราะว่า เขาจะไม่มีแบบอากาศหายใจแบบรากมันจะไม่ค่อยโอเคมันจะเน่าก็กบ ก็พยายามดึงโคนออกมานะครับให้โผล่ให้มัน รับอากาศด้วยครับ ดึงมาประมาณนี้เพราะว่าเคยอนุบาลรอบแรกก็คือถมสมิธเลยครับซึ่ง มันรากมันเดินช้านะครับ มันก็ประมาณนี้ แต่รอบๆ นะครับแล้วก็ค่อยรดน้ำเพื่อให้น้ำมัน ดูดตัวนี้ลงไป โอเค ครับรดน้ำได้ ประมาณนี้ครับการชำ กี่นาทีละ
7
จบเลยไหม
อืม
เดี๋ยวจะวันสุดท้าย
จบเลยนะ
อันนี้ก็เป็นอีก ต้นหนึ่งนะครับต้นใหญ่เนี่ยก็มีการ ตัดใบนะครับแล้วก็ตัดรากนี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง เวลาชำก็อย่างที่บอกครับไม่ต้องฝังลึกครับ ให้รากเขาเดิน นี่ครับถมดินประมาณนี้ นี่ครับ เอาฝังล่อรากไว้ประมาณนี้ครับ โอเค ได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรดน้ำแล้วมันก็จะดูดโอเคครับทำให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้เสร็จก่อน